บ้านอิงเขาพร้อมครัวโรงจอดรถดาดฟ้าไปนอนดูดาว ตื่นขึ้นมาจิบกาแฟแลเขาลูกใหญ่ๆกันที่โคกสำโรงลพบุรีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอลเอ็มสุขนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านสวนอิงเขากันนะครับ กันที่อำเภอโคกสำโรงลพบุรีนะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นพร้อมดาดฟ้าจะเป็นยังไง เราไปดูพร้อมๆกันครับ บ้านหลังนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนบ้านเยอะแยะก็จะตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับก็คือเป็นลอฟต์นะปูนเปลือยครับแล้วก็เจ้าของบ้านเดินระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ หลังนี้ สามสิบแปด ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกัน ประตูนี่โอ้โหยังใหม่อยู่เลยนะครับไฮไลท์ที่สำคัญของห้องนี้ก็คือ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ย เปิดหน้าต่างไปนะครับ วิวเขาลูกโตๆเลยครับ วิวเขาตะเภาทองครับ สวยงามมากครับก็จะมีห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็จะมี กระจกนะครับสามารถส่องได้นะครับตรงบริเวณด้านข้างของห้องแต่งตัวเนี่ยก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดาดฟ้ากันนะครับ ไปกันเลยครับ โอ้โหพอขึ้นมาครั้งแรกต้องบอกว่าว้าวเลยนะครับวิวเขาลูกใหญ่มากบรรยากาศดีสุดๆนะครับตอนเย็นนี่เหมาะสำหรับทำปาร์ตี้บาร์บีคิวกันมากเลยครับบนดาดฟ้าแล้วก็นอนดูดาวกันตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายนอกกันนะครับ ประตูเหล็กนะครับทำให้อย่างดีนะครับแล้วก็มีล้อมรั้วนะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโรงรถกันนะครับนี่นะครับโรงรถนะครับเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับแล้วก็แถมแท้งน้ำนะครับขนาดห้าร้อยลิตรนะครับแล้วก็เป็นปั๊มน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำบาดาลนะครับผมเจ้าของกระซิบมานะครับว่าแปลงนี้พิเศษตรงที่มีไผ่หวานนะครับจากอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์นะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับมาบ้านหลังนี้นะครับประมาณสองร้อยกิโลเมตรจากถนนพหลโยธินนะครับถึงอำเภอโคกสำโรงเลี้ยวขวาเข้าถนนสุรนารายณ์นะครับจากปากทางถนนสุรนารายณ์มาบ้านหลังนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรที่นี่ห่างจากอำเภอโคกสำโรงแปดกิโลห่างจากโลตัสโคกสำโรงประมาณเก้ากิโลก็ถือว่าไม่ไกลนะครับแล้วก็มีน้ำบาดาลนะครับไฟฟ้าก็คือจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผม บ้านหลังนี้ ตั้งอยู่บนพื้นที่สามงานเก้าสิบแปดตารางวาสนนราคาที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทรวมค่าโอนนะครับฟรีโอนนอกจากที่ดินแบ่งขายและบ้านรีโนเวทแล้วนะครับเรายังรับรีวิวอสังหาและถ่ายภาพมุมสูงทั่วประเทศในราคาย่อมเยาด้วยครับฝากติดตามเอี่ยมสุขแลนด์นะครับทาง Facebook เอี่ยมสุขแลนด์ Property ช่อง YouTube เอี่ยมสุขแลนด์อสังหาที่ดินและบ้าน TikTok เอี่ยมสุขแลนด์นะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ เอ็ม เอส ยู เค แอล เอ เอ็น ดี ดอท ซี โอ เอ็ม เอี่ยมสุขแลนด์ ดอท คอม นะครับเอ่อเบอร์โทรศัพท์นะครับคุณบอส ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง สอง แปด สอง สอง คุณแยม ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ ขอบคุณครับผม